ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแย่
จะเกยจะเกยจะเกยแฮ่แฮ่แฮ่
วันนี้เราอยู่ในแมตช์มินิเกมหรรษาครับผม <laughs> เหมือนว่าเขาอัปเดตแมตช์มาใหม่นะครับผมมันสวยงามขึ้นแล้วมันน่าเล่นขึ้นกว่าเดิมเราต้องมาซัดกันสักหน่อยแล้ววันนี้ ไปชมกันเลยดีกว่าพวกเราไม่ต้องให้มันเสียเวลาไปกันเลยแย่มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมขอให้เราวิ่งขึ้นไปที่สูงครับผม
ระวังอุปสรรคข้างหน้าด้วยอาจจะเกยมันไม่กลัวหรอกมันพร้อมหมดละพร้อมไปกันเลยอาจจะเกยมาแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยมีกระโดดด้วยนะโอเคมันมีกระโดดด้วยแหละพวกเราระวังนะอาจจะเกยไปริมนี้ดีกว่าไปริมไหนก็ได้ไม่ต้องห่วงอาจจะเกย
อาจจะเกยอยู่วงในก็ได้เปรียบดิ
อยู่วงในก็ได้เปรียบสิเฮ้ยอาจจะเกยอาจจะเกยไปวงใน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 อาจจะเกยไปวงในไปวงในพวกเราไปวงในอาจจะเกยอาจจะเกยไปวงในไปวงในได้เปรียบวงในได้เปรียบอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยแล้วอาจจะเกยอาจจะเกยวงในวงในวงในเฮ้ยไปเด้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 เร็ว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 อาจจะเกยวงในไว้ก่อนวงในไว้ก่อนให้เราวันด้วยเด้ให้เราวันด้วย เราวันด้วยพอดีเลยโอเคพอดีเลยแล้วแล้วแล้วจะถึงยังให้16 วิละไอ้นี่ไปดิไปดิวงในเข้าเลยวงในเป็นชัยแล้วล่ะแย่จะเกย เยี่ยมมาก วันรอดครับ วันรอดครับเย้
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมเกมนี้คือเกมลูกบากมหากาฬ
ให้ทำอะไรวะเนี่ย อาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ่ะให้อ๋อฮอ๋อฮรู้แล้วล่ะอ๋อฮรู้แล้วล่ะอ๋อฮอ๋อฮนี่เกมใหม่เลยนะเนี่ย ไปอยู่มุมนี้ก่อนละไปแล้วล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอาจจะเกย ฮะทางนี้ทางนี้ให้ระวังไฟด้วย ให้ระวังไฟด้วยอ๋อฮ อ๋อฮอันนี้มีอ๋อฮอ๋อเครื่องเจียแบบโหดอ๋อฮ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 อาจจะเกยอ่ะ อ๋อฮอ๋อฮเกือบแล้วแล้วแล้ว20 วิแล้วอ้วนอ๋อฮ
อ้วน
จะชนะไหม ไอ้จะเกยจะเกยร้องวันด้วยฮ่าฮ่าฮ่าระวังเลเซอร์ด้วยนะ ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะโอ้โห ไม่รอดอ๋อเกือบรอดอ๋อ จบแล้วพวกเรา โทษทีละกันนะอาจจะเกย ไม่ไหวจริงๆอีกนิดเดียวเองแหละมาละเตรียมพร้อมอาจจะเกยจะเกยจะเกยฮะได้ป่ะผมต้องออกมา อ่าฮะอ๋อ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 ฮะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอ้อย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 อย่าเพิ่งอย่าพังอย่าพังหลบก่อนอ๋อหลบก่อนอาจจะเกยยิงยิงอาจจะเกยจะเกยฮะอย่าบวกมากอย่าบวกมากหลบหลบหลบอ๋อฮะหลบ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 อาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ่ะอย่าอย่าหลบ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 เฮ้ย หลบหลบอ่ะฮะหลบหลบเฮ้ย หลับอ่ามาแล้วล่ะเต็มพร้อมอาจจะเกยอาจจะเกยว่าไงผมเหลือง <laughs> ของผมเหลืองว่าไงล่ะอาจจะเกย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 เย่หลบก่อนแหละถ้าอ้วนไปสู้ใครทั้งนั้นแหละอ้วนหลบอย่างเดียวอ่าฮะอ่าฮะไม่ต้องทำอะไรเต้นแรปอย่างเดียวอาจจะเกยจะเกยจะเกยกุกกุกให้อ่าให้อ่าให้อ่าให้หลบ หลบอาจจะเกยให้อ่าให้เกือบแล้วล่ะอาจจะเกยหมดเวลาแล้ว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 อีก4 วิอ่ะ อ้วนไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยชนะเฉย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น <laughs> เย้ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยชนะเฉยอาจจะเกยจะเกยจะเกย มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมอ่าฮะเกมนี้อ่าฮะเกมนี้เหมือนเคยเล่นแล้วนะเกมนี้แบบว่าอ่าฮะมันจะมีอะไรไม่รู้ตรงนั้นน่ะอ๋อมันมีคนบังคับนั่นเองเห็นไหมพวกเราตรงนั้นน่ะมันจะจับเราเราต้องเอาตัวรอดให้ได้อาจจะเกยไปแล้วล่ะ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 ให้อย่าผลักฉันเชอย่าผลักฉันเช ไปแล้วแหละรีบไปรีบไปรีบไปอ่ะให้อ่ะให้อ่ะฮะรีบไปแล้วแหละอ่ะฮะฉันไม่โดนละฉันไม่โดนละถอยหน่อย ฉันไม่โดนแล้วล่ะที่แน่ๆอาจจะเคยไปแล้วล่ะไปแล้วแหละอาจจะเคย เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วไปแล้วอาจจะเคยอ๋อ อาจจะเคยฉันไม่โดนหรอก อาจจะเคยจะเคยจะเคยเย่เย่เย่เฮ้ยไปแล้วแหละมันหนีบแล้วมันหนีบแล้วอย่าอาจจะเคยอ๋อรอดรอดแล้วแหละเฉียดไปนิดเดียวเกือบแล้วแหละเฮ้ย20 วิไปแล้ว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 เฮ้ยหวัดดี อาจจะเคยหวัดดีอาจจะเคยหวัดดี มาเด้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  มาเลยมาเลยฮ่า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 ไปดีกว่าแล้ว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 ฮ่าฮ่าฮ่าหวัดดี หวัดดีอาจจะเคยหล่อแล้วล่ะเย้
ทำดีมากพวกเรา เย้
อาจจะเกยจะเกยจะเกยเย่อาจจะเกยจะเกยจะเกยหวัดดี ทำอะไรกันจ้า คนเยอะดีจัง อาจจะเกย
สงครามเรือกำลังจะเริ่มขึ้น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 
มาแล้วสงครามเรือครับผมมาเลยอาจจะเคยมาแล้วข้านั่นแหละมาเลยจัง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 ยิงก็แล้วบวกกันละ ก็บวกกันเลยพวกเราอาจจะเกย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 แย่จัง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  จังจังมาเด้มาเด้มาเด้จัดการมันนี่เลยนี่ลำนี้เลยลำนี้เลยซ่ามันมากันเลยนะเอาดิเอาดิเอาดินั่นแหละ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 ไฟมันจะไหม้แล้วพวกเรายิงมัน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 ตั้ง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 นี่ละนี่ละนี่ละสมน้ำหน้าจมไปฟ้าจมไปฟ้าห้าวเหรอห้าวเหรอไหนลำไหนลำนั้นลำนั้นลำนั้นเอาลำนี้ดีกว่าลำนี้ลำนี้ลำนี้จะเกยจะเกยจะเกยเติมเติมเติมไฟไหม้แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าฮะอ่าฮะเรืออ้วนยังไม่ไฟไหม้เลยยิงมันถล่มมันจัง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  จัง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 มาละมาละมาละมาเด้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 บวกมาละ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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ผิวหนังอักเสบเป็นหนองไปซะจัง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 อ่าฮะอ่าฮะมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพังอย่าพังหนีก่อนละหนีก่อนละไฟฉันไหม ให้ซ่าเหรอได้อย่างนี้ต้องมีการแลกแล้วแหละพวกเรา เราต้องแลกแล้วเหลือมาลำเดียวเอง อย่าไปกลัวมันดิต้องแลกกันแหละ เราต้องแลกแล้วละมั้งแลกดิแลกดิแลกดิกลัวอะไรอะแลกดิแลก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 แล้วแลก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 แล้วมันต้องแลกแล้วอ่ะช่าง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 มันต้องแลกแล้วแหละมันต้องแลกแล้วแหละมันต้องแลกแล้วแหละเป็นไงล่ะเย้ อาจจะเกยทำงานชนะก็บอกแล้วมันต้องแลกแล้วล่ะงานเนี้ยแฮ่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 วันเองแหละอาจจะเกย
เกมนี้คือเกมขยับและดันครับผมอ่าฮะ
มาแล้วล่ะงานเข้าแล้วล่ะอ่าฮะไม่เข้าหรอก
วันมีสูตรพร้อมยังพวกเราไปกันเลย
ไปเมื่อยมือวอย เมื่อยมือวอย อ๋อดูอ่าฮะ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  อ้วนโกงเนี่ยอ่าฮะได้อะไรที่สองอ่าฮะที่สองก็ยังดีพวกเราเย้ อาจจะเกยขนาดอ้วนกองอะเนี่ย แบบนี้ก็ผมเป็นไงบ้างอ่าฮะดูสวยดีนะอาจจะเกย
แข่งยิงธนูทะเลทรายจะเป็นยังไงยิงยังไงยิงอะไรแบบไหนฮะอ้วนพร้อมแล้วล่ะ
อ้าวอ๋อ อ๋อรู้แล้วล่ะนี่แหละอ้วนเองละอ้วนละล่ะอ้วนละล่ะอาจจะเกย อ้วนละล่ะอาจจะเกยอ้วนละล่ะอ้วนละล่ะอ้วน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเข้าใจแล้วล่ะอาจจะเกยยิงเด้ยิงเด้พวกเรายิงมันยิงมันอาจจะเกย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 ตาดีหน่อยตาดีหน่อยฮะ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  เฮ้ย อ้วนอ่อนบนแล้วกันอันบนสีทองอ๋อของอ้วนไม่ได้สีทองนะแน่นอนแหละของอ้วนอยู่แล้วแหละจะของใครอาจจะเกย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 ไม่มีใครยิงอ้วนยิงแล้วกันสีทอง สีทอง มาดิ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 ใครจะใคร3วิสุดท้ายแล้วแล้วจะใครจะใคร คุณทำดีมากอ๋อsonsanuk 32โคตรพอด ว่ามันจากนี่มา หนักแม่นธนูระดับโลกเลยเนี่ย เย่เย่
มาแล้วพวกเราคืออะไรเขาบอกว่าเป็นสงครามจรวด <laughs> สงครามจรวดยังไงล่ะฉันพร้อมแล้วแหละนะ
พร้อมยังพร้อมแล้วแหละสงครามมาแล้วแหละหวัดดีว่าไงเพื่อนอาจเกย สาวมาเลยมาเลยฉันนี่แหละอาจจะเกยมาเลยอ๋อ
ชงเชง
โกเลงโกเลงอาจจะเกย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 วันนี้เอ้ยโอ้โห อะไรอ่ะอ้วนอ้วนทำอะไร ไม่เป็นไรเฮ้ยอ๋อมันเกิดได้อยู่มาแล้ววันเดย์ข้าเองละอาจจะเกยมาเลยมาเลยมาอย่า อาจจะเกยอาจจะเกยฟาบ โอเค อาจจะเกยมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ปึ้ม
โอ้ยบัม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 อ๋ออ๋อมี missile ด้วย
missile มาแล้วแหละ
อาจจะเกย missile ทอร์นาโดตึงอ๋อ มาเลยไปเลยไปเลยอาจจะเกยอันที่สี่อะไรวะ
ระเบิด
อ๋อ อาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยไปแล้วล่ะโอ้ อาฮะไม่รอดอาจจะเกยใจเย็น
ใจเย็นแล้วต้องใจเย็น missile ดีกว่า missile มาแล้วแหละเบิ่มน้อย เบิ่ม แบมแบม
โอเคได้สองเลยอ่าฮะมาเด้อาจจะเติมอ่าฮะอาจจะกระเติมอ่าฮะอาจจะเติมนี่นะไอ้โอ้ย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 เติม เติมไปเลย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 อะไรกันล่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าตึงอ่าฮะอ่าฮะวันละมาแล้ววันละมาแล้วอ่าฮะมันต้องมาเลยวันที่หนึ่งเลยแหละค่าที่เจ็ดอ่าฮะนี่ตรงนี้ก็จ้ามา เย้ อ้วนอีกแล้วอะไรก็อ้วน มาแล้วพวกเราเต็มพร้อมแสงไฟตามจังหวะมาแล้วใครจังหวะดีก็รอดไป แน่นอนซึ่งอ้วนมากับจังหวะอยู่แล้วจังหวะของหัวใจเติบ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 โอเคเติบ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 นี่ล่ะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลยอาจจะเกย อาจจะเกย อาจจะเกยอาจจะเกย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอาจจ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 ะโอเค โอเคบอกแล้วล่ะอาจจะเกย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 ย่ออาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกย อยู่เฉยไอ้เกือบ ไอ้ยอไอ้ยอไอ้ยอเย่ไอ้ยอไอ้ยอไอ้ยออาจจะเกยอาจจะอาจจะเฮ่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 อาจจะ อาจจะเกยอาฮะอะไรเนี่ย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 อ๋อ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  อ๋อจังหวะเพลงช้างนั่นเองจริงๆแล้วช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเย่เย่เห็นเปล่าเห็นเปล่าจังหวะเพลงช้างก็มา อาฮะอาฮะไปแล้วล่ะอาฮะไปแล้วล่ะอาฮะอาฮะอาฮะเกือบแล้วล่ะอาฮะ อ้วนผู้รอดครับผมคุณทำดีมากเย้ อาจจะเกย เย้ อู้หู